วาไรตี้ db ยี่สิบสอง ภูมิใจเสนอ กองพันอำมหิต โดย สยุมภู ทศพล สติสัมปชัญญะและสัญชาตญาณอันเคยชินเท่านั้นที่จะช่วย save ชีวิตในยามคับขันได้ ถึงแม้ว่าจะโดนหน่วยซุ่มยิงของทหาร vietnam เหนือที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดไม้ระดมยิงอย่างหูดับตับไหม้ แต่ผู้กองคมสันก็มีสติดีพอที่จะตะโกนสั่งลูกน้องเป็นภาษาเขมรดังลั่นไปทั่วอาณาบริเวณ อย่ายิงใช้ลูกระเบิดมือแตกอากาศ พอสิ้นคำสั่งของผู้กองคมสันเท่านั้น ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษก็ดึงลูกเกลี้ยงชนิด เอ็ม ยี่สิบหก ที่เหน็บอยู่กับเข็มขัดสนามขึ้นมากระชับเอาไว้ในมือ แล้วต่อจากนั้นวิธีดัดแปลงลูกระเบิดมือธรรมดาธรรมดา ให้เป็นชนิดระเบิดมือแตกอากาศก็เกิดขึ้นในบัดดล ตามปกติระเบิดมือทั่วๆไป เมื่อดึงสลักนิรภัยออกจนกระทั่งกระเดื่องตีกลับไปกระทบกับจอกระทบแตก ชนวนถ่วงจะทำหน้าที่ถ่วงเอาไว้สี่วินาทีครึ่ง กว่าลูกระเบิดจะระเบิดตูมออกมา และเวลาดังกล่าวนั้นมันก็จะสามารถที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามคว้าลูกระเบิดที่ยังไม่ระเบิดขว้างกลับคืนมาทำลายชีวิตเจ้าของระเบิดได้ แต่สำหรับทหารหน่วยจู่โจมพิเศษ ซึ่งผ่านการรบแบบสงครามกองโจรมาแล้วทุกรูปแบบ มีวิธีการใช้ลูกระเบิดพลิกแพลงไปจากทหารหน่วยอื่นๆอย่างสิ้นเชิง คือพอดึงห่วงสลักนิรภัยออก แทนที่จะเอามือบีบด้านกระเดื่องเอาไว้ กลับคลายมือปล่อยให้กระเดื่องตีกลับ แล้วเริ่มนับหนึ่ง สอง สามอยู่ในใจด้วยประสาทอันมั่นคงและพอสิ้นคำว่าสาม ก็ขว้างระเบิดขึ้นหายอดไม้โดยเร็วอันเป็นวิธีการท้ามฤตยูอย่างชนิดว่าถ้ากะเวลาผิดแม้แต่นิดเดียวผู้ขว้างมีสิทธิ์เละตุ้มเป๊ะอย่างมิต้องสงสัย ชนวนถ่วงเวลาซึ่งทำหน้าที่ไปแล้วสามวินาที ลอยละลิ้วขึ้นหายอดไม้และในขณะเดียวกันก็ครบเวลาสี่วินาทีครึ่งพอดิบพอดี ลูกระเบิดก็เลยระเบิดตูมออกมา ทั้งทั้งที่กำลังลอยละลิ้วอยู่ในระดับเดียวกับยอดไม้นั่นเอง แน่นอนเหลือเกินการสาดกระจายของสะเก็ดระเบิดย่อมมีประสิทธิภาพเหนือกว่าระเบิดบนพื้นมากมายนัก ผลของมันก็เลยทำให้พลซุ่มยิงของ vietnam เหนือซึ่งแอบอยู่บนยอดไม้โดนสะเก็ดระเบิดร่วงลงมากระทบพื้นดังสนั่นไปทั่วบริเวณ เล่นเอาเสียงปืนที่แซดอยู่ตั้งแต่แฟแตกเงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง พลอกพรึบ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังพลอก อันเป็นเสียงลูกกระสุนปืนคลกถูกยิงออกมาจากปากลำกล้อง แล้วต่อจากนั้นก็มีเสียงพรึบ บนท้องฟ้าดังสนั่นพร้อมๆกับปรากฏแสงสว่าง เมื่อลูกแฟแตกกระจายอยู่ใต้ร่มชูชีพขนาดเล็ก มองเห็นสว่างโพลนไปทั่วอาณาบริเวณ เป็นที่น่าสงสัยว่าคราวนี้ถึงจะมีแสงแฟร์ก็ตามแต่ไม่ปรากฏเสียงปืนจากพลซุ่มยิงของ vietnam เหนือบนต้นไม้อีกเลยแม้แต่นิดเดียว วิสัยของนักรบเมื่ออ่านเกมฝ่ายตรงข้ามไม่ออก ผลการรบในบั้นปลายย่อมประสบกับความพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง ผู้กองคมสันซึ่งอ่านแผนของศัตรูออกอย่างทะลุปลุโปร่ง เนื่องจากเคยผจญกันมาแล้วอย่างโชคโชน รีบออกคำสั่งเล่นไม้สอง กับพลซุ่มยิงเหล่านั้นทันที พวกมันยังไม่หมดแต่อากาศซ้ำอีกที และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำ เอ็ม ยี่สิบหก ก็ถูกขว้างลอยละลิ้วขึ้นไประเบิดกลางอากาศอยู่ในระดับยอดไม้ ดังสนั่นหวั่นไหวไม่น้อยกว่า สี่ถึงห้า ลูก มีเสียงร่างตบกระทบพื้นและเสียงแผดร้องอย่างโหยหวนดังลั่นขึ้นมาหลังจากเสียงระเบิด และต่อจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง ยิงซ้ำอีกทีแล้วเคลียร์พื้นที่ตัดหัวมันไปด้วย ผู้กองคมสันออกคำสั่งเป็นภาษาเขมรให้ทหารจู่โจมพิเศษยิงกลาดขึ้นไปบนยอดไม้ส่วนตัวเองก็คลานพรวดออกไป โดยไม่ลืมที่จะหันมาสั่งให้หมวดชาตินรงค์และหมวดกฤษดาที่มองอยู่ข้างๆให้ตามไปด้วยความเป็นห่วง ตามผมมาเร็ว บัดดลนั้นเอง เอ็ม สิบหก ก็คำรามขึ้นมาอย่างหูดับตับไหม้ เป้าหมายก็คือยอดไม้รอบๆลานหมู่บ้าน มองดูเห็นกิ่งไม้กระเด็นขาดจิ๋วๆอยู่ท่ามกลางแสงคบไฟที่ปักสว่างโพลนอยู่บนต้นเสากลางลานบ้านนั้น เผา เผาแม่งให้หมดเร็ว หลังจากใช้มีดสปาตาตัดหัวพลซุ่มยิง vietnam เหนือที่โดนสะเก็ดระเบิดตกลงมาตายเกลื่อนอยู่ที่พื้นหมดแล้ว ผู้กองคมสันก็ออกคำสั่งให้ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษเผาหมู่บ้านกำปงทันที คบไฟบนเสาถูกดึงออกและขว้างขึ้นไปบนหลังคา ความแห้งของแฝกซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟลุกพรึบขึ้น และลามเลียอย่างน่ากลัว ชาวบ้านที่รอดตายวิ่งสับสนด้วยความหวาดกลัวแต่ก็ถูกทหารหน่วยจู่โจมพิเศษใช้มีดสปาต้าฟาดฟันล้มตายเป็นเบื่ออย่างไม่ปราณีปราศัย ทันใดนั้นเองผู้กองคมสันยกมือขึ้นป้องปากแล้วหอนเสียงสุนัขออกมาดังลั่นไปทั่วบริเวณ เสียงสุนัขหอนคืออาณัติสัญญาณถอนตัวของหน่วยจู่โจมพิเศษ และก็ดูเหมือนไม่ทันจะสิ้นเสียงดีนัก ทหารหน่วยจู่โจมพิเศษก็ฉากแวบออกจากหมู่บ้านกำปงซึ่งขณะนี้เกิดไฟไหม้แดงฉานจับท้องฟ้าสาดแสงมองเห็นศีรษะมนุษย์ที่โดนตัดขาด ถูกทหารชุดล่าสังหารของหน่วยจู่โจมพิเศษ หิ้วติดมือไปเป็นพวงไม่น้อยกว่าคนละ สามถึงสี่ หัวอย่างถนัดชัดเจน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหน่วยทหารจู่โจมพิเศษทั้งยี่สิบคนก็เคลื่อนที่ห่างจากหมู่บ้านกำปงในพรมแดนเขมรพอสมควร และหลังจากนั้นรวมพลเพื่อสำรวจยอดการสูญเสียก็ปรากฏว่า จำนวนพลทั้งยี่สิบคนอยู่ครบถ้วน จะขาดหายไปก็เพียงทหารเขมรกล่อม ผู้นำทางของศูนย์ฝึกค่ายกรีนแบเร่เท่านั้น ถึงแม้ผู้กองคมสันจะสอบถามทหารจู่โจมพิเศษถึงการหายสับสูญของผู้นำทาง แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีใครพบเห็นแต่อย่างใด อันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า ทหารเขมรกล่อมซึ่งโดนตัดลิ้นเพื่อรักษาความลับอาจจะโดนลูกหลงตายอยู่ในหมู่บ้านกำปงแล้วก็ได้ เล่นเอาผู้กองคมสันต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำทางกับค่ายฝึกกรีนเบเร่แทนเสียเองอย่างช่วยเหลือไม่ได้ แต่นั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับนักก่อวินาศกรรมจากหนุ่มจปรแต่อย่างใด การเคลื่อนที่ในตอนกลางคืนโดยปราศจากแผนที่ ซึ่งได้ผ่านการฝึกมาแล้วอย่างโชคโชน ทำให้ร้อยเอกคมสันราชพิทักษ์สามารถพาผู้ใต้บังคับบัญชา เดินทางกลับค่ายฝึกกรีนเบเร่ได้อย่างแม่นยำ ของผู้หมวดคนละเจ็ดหัวผมยกให้ผู้กองมิลเลอร์ได้รู้ว่าผู้หมวดสองคนนี้มีฝีมือในการบั่นคอทหาร vietnam เหนือไม่แพ้ใครเหมือนกันก่อนจะถึงค่ายฝึกผู้กองคมสันได้เอาศีรษะทหาร vietnam เหนือจากผู้ใต้บังคับบัญชาให้กับหมวดชาตินรงค์และหมวดกฤษดา เพื่อแหกตาผบ.ค่ายฝึกอยู่ในที เล่นเอาสองนายทหารลูกนายพลซึ่งอาศัยอิทธิพลและอำนาจหน้าที่ของพ่อส่งตัวข้ามพรมแดนมาร่วมฝึกในค่ายรบพิเศษของสหรัฐเพื่อหวังเงินเงินเพิ่มการสู้รบ และเกียรติประวัติในชีวิตราชการทหารถึงกับหน้าซีดเผือก อากับกิริยาเท่าที่แสดงออกมามีความขยะแขยงและผะอืดผะอมต่อผีหัวขาดที่เหล่าเพื่อนๆทหารจู่โจมพิเศษนำมาให้จนสังเกตเห็นได้ชัด หิ้วเอาไปเลย หัวเหล่านี้มันจะเป็นข้อต่อรองกับผู้กองมิลเลอร์เป็นอย่างดี ผู้หมวดไม่อยากถูกส่งกลับเมืองไทยไม่ใช่เหรอ เมื่อเห็นทั้งหมวดชาตินรงค์และหมวดกฤษดาซึ่งกลับจากการกวาดล้างหมู่บ้านกำปงโดยไม่มีศีรษะทหาร vietnam เหนือติดมือมาเลยแม้แต่หัวเดียว ทำท่าขยะแขยงและผะอืดผะอม ผีหัวขาดดังกล่าว ผู้กองคมสันก็ขยันขยอให้เอาศีรษะดังกล่าวไปเป็นข้อต่อรองกับผบ.ค่ายฝึกกินเบเร่เพื่อช่วยมิให้หมวดจอมปอดแหกทั้งสองคนโดนส่งกลับประเทศไทยอยู่ในที หมวดชาตินรงค์และหมวดกฤษดาก็เลยต้องหิ้วศีรษะมนุษย์คนละ หกถึงเจ็ด หัวเดินไหลเอียงเข้าไปในค่ายฝึกซึ่งมองเห็นทึมๆอยู่ในความมืดเบื้องหน้าด้วยจิตใจที่เต้นไม่เป็นขบวน ก่อนจะเข้าค่ายเล็กน้อยผู้กองคมสันซึ่งเดินอยู่หน้าสุดต้องหยุดชะงักโดยฉับพลัน เมื่อได้ยินเสียงนกกลางคืนตีปีกพับๆและร้องเหมือนกับจะตกใจอะไรอยู่ทางเบื้องหลัง เล่นเอาทหารหน่วยจู่โจมพิเศษที่หิ้วศีรษะทหาร vietnam เดินตามมาติดๆด้วยรูปขบวนแถวตอนเรียงเดี่ยวต้องหยุดชะงักตามกันเป็นแถว มีคนแกะรอยตามเรามาแน่ๆ ร้อยเอกคมสันหันไปกระซิบกับนายทหารยศร้อยโท จากศูนย์สงครามพิเศษที่เดินตามมาติดๆและก็ดูเหมือนจะไม่ต้องพูดจาอะไรกันมากนัก ไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ร้อยโทจากศูนย์สงครามพิเศษก็ฟุบตัวลงเอาหูแนบกับพื้น ฟังเสียงการเคลื่อนไหวทางเบื้องหลัง ด้วยใจจดจ่ออยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็หันมาพยักหน้ากับทหารหน่วยจู่โจมพิเศษอีกคนแล้วฉากแวบเคลื่อนที่ย้อนกลับไปยังเบื้องหลัง แต่ก็ไม่ลืมที่จะเอ่ยปากพูดกับผู้กองคมสันเหมือนกับจะมีแผนการอะไรอยู่ในใจ ผู้กองเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆก็แล้วกัน จะเดินย่ำเท้าอยู่กับที่ก็ได้ ผมจะไปลากคอไอ้คนที่แกะรอยเอง นักรบผู้ที่ผ่านยุทธวิธีการรบแบบกองโจรมาแล้วอย่างโชคโชน ย่อมอ่านแผนการยุทธซึ่งกันและกันออก พอร่างของนายทหารยศร้อยโทจากศูนย์สงครามพิเศษและทหารอีกคนฉากเว็บออกไปเท่านั้น ร้อยเอกคมสันราชพิทักษ์ก็สั่งให้ทหารทุกคนย่ำเท้าอยู่กับที่ เพื่อลวงเจ้าของเสียงฝีเท้าลึกลับ ที่กำลังแกะรอยตามขบวนมาติดๆทันที ไม่ถึงยี่สิบนาทีนายทหารยศร้อยโทกับทหารหน่วยจู่โจมพิเศษ ก็ช่วยกันแบกร่างบุรุษลึกลับมาโยนโครมลงเบื้องหน้าแถว ผู้กองคมสันก้มลงไปมองดูหน้าใกล้ๆ ก็ต้องอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด เฮ้ย ไอ้เขมรกลอมคนนำทางของเรานี่หว่า